ลูกหอยเชอรี่สีทอง อนุบาลได้ สาม สัปดาห์ กำลังสิใหญ่ เป็นช่วงที่ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ ดูแลเป็นพิเศษ เบิ่งคลิปนี้แล้วต้องดูแลใส่ใจให้ได้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับลุงอุ้ยพ่อใหญ่ไทบ้านทางช่อง KTB เกษตรไทบ้านครับ มาพร้อมกับเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรของไทบ้าน แบบไทบ้านเฮ็ดแบบไทบ้านทำ นำมาฝากตอนพี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ยังเป็นเรื่องราวของการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองอยู่ครับ เหมาะสำหรับพี่น้องผู้ที่กำลังอนุบาลลูกหอยเชอรี่สีทอง ช่วงอายุใหม่ๆถึง สาม สัปดาห์ครับ คลิปที่แล้วลุงอุ้ยเว้าถึงการให้อาหารลูกหอยเชอรี่สีทองอ่อนๆ อายุ สอง สัปดาห์ ลูกหอยวัยอ่อนต้องเอาอาหารอ่อนๆให้กิน พี่น้องผู้ติดตามแล้ว ถ้าพลาดคลิปนี้ก็เข้าเลือกเบิ่งย้อนหลังได้เลยครับ มาคลิปนี้ครับ ลูกหอยตัวใหญ่ขึ้น อายุ สาม สัปดาห์ เริ่มสิกินเก่งแล้วครับ ลูกหอยอนุบาลวัยนี้ควรหาอาหารให้กิน อย่าให้ขาดครับ ให้กินหลายๆอย่างก็ได้ครับ ในบรรดาพืชอาหารที่ใช้เลี้ยงหอยเชอรี่ มีพืชที่มีโปรตีนหลายกว่าหมู่ ตามที่ลุงอุ้ยได้ศึกษามาก็คือ จำพวกแหนครับ มีแหนแดงครับ แหนแดงนี่มีโปรตีน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นิยมใส่เลี้ยงสัตว์ อย่างเช่น เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงห่าน เลี้ยงปลา เลี้ยงหมู จั่งซั้นครับ รองลงมาจะเป็นแหนเป็ดน้อยครับ ที่มีโปรตีน เอ่อ อย่างต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางหม้องก็อาจจะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อาจจะสูงกว่าแหนแดงอีก แล้วแต่แหล่งแล้วแต่น้ำครับ แต่ที่แน่ๆโปรตีนบ่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับแหนเป็ดน้อย ถัดมาเป็นหญ้าหวานครับ หญ้าหวานอิสราเอล มีโปรตีนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็จะมีผักตบ มีโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่สองอย่างหลังนี่ลูกหอยยัง ยังกินยากอยู่ครับ เพราะว่ามัน มันแข็งนะครับ ลูกหอยอ่อนกินยาก เอาไว้ให้หอยตัวใหญ่ เลี้ยงหอยตัวใหญ่ เลี้ยงขุน เอาไว้ให้พวกนั้นกินซะนะครับ ส่วนผักบุ้งที่ลุงอุ้ยใช้เลี้ยงอยู่นะครับ เป็นอาหารหลักก็ว่าได้ มีโปรตีนอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็บ่หลายปานใดครับ แต่อีกสารหนึ่งก็คือแคลเซียมครับ มีถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในผักบุ้ง ซึ่งเป็นสารอาหารที่ส่งเสริมพวกเปลือก สร้างเปลือกนะครับ สร้างกระดองของหอยให้แข็งแรงและก็ใหญ่ขึ้น ลุงอุ้ยใส่ผักบุ้งนะครับเลี้ยงหอยเชอรี่จากอนุบาลจนถึงพ่อแม่พันธุ์เลยก็ว่าได้ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินเท่าทุกมื้อนี้แหละครับ นั่นเป็นอดีตที่ผ่านมาครับ มาเบิ่งปัจจุบันครับ กับการดูแลให้อาหารลูกหอยเชอรี่สีทอง อายุ สาม สัปดาห์สิเข้า สี่ สัปดาห์แล้วครับ ทดลองเอาแหนแดงให้กินครับ ซึ่งมีโปรตีนสูง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมเสริมเปลือกอีกประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ผสมปนเปกับผักบุ้งครับ โปรตีน หกเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามมื้อแรกครับ ลูกหอยกินแต่ผักบุ้งครับ ยังบ่แตะต้องแหนแดงเลยครับ มื้อที่สี่ มื้อที่ห้า จั่งค่อยเริ่มจับที่แหนแดง มื้อที่หก แหนแดงก็เริ่มห่าง บางหม่องก็หมด ก็แปลว่าลูกหอยเริ่มกินแหนแดงแล้วครับ ลุงอุ้ยโล่งใจเลยครับ ย้านลูกหอยบ่กินแหนแดงครับ ส่วนน้ำก็ยังบ่ทันได้ขุ่นครับ ก็บ่ต้องเฮ็ดหยังกับน้ำครับ สัปดาห์ที่สามนี่สรุปได้ว่าลูกหอยเริ่มกินเก่งครับ แต่ถ้ามีพวก อ่า แหนที่มีโปรตีนสูงๆ แหนแดง แหนเป็ดน้อย ก็เอามาให้กินได้ครับ แต่อย่าฟ้าวให้กินหลาย ยายบางๆรอบขอบบ่อก่อนก็ได้ครับ สองแหนนี่มีโปรตีนสูงใกล้เคียงกันครับ ควบคู่กันไปกับผักบุ้งที่มีแคลเซียมสูงเสริมสร้างเปลือกให้แข็งแรงเติบโต ถ้าลูกหอยเริ่มกินเก่งแล้ว อย่าให้อาหารหมดครับ ทยอยหย่อนลงในบ่อ เช้าแลงอย่าให้ขาดครับ ถ้าลูกหอยกินเก่งจั่งซี้ สัปดาห์ที่สี่น้ำขุ่นแน่นอนครับ ก็รอเบิ่งที่สัปดาห์ที่สี่ครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ผู้ที่กำลังเลี้ยงช่วงอนุบาล บ่หลายก็น้อย บ่น้อยก็หลายครับ สงสัยบ่ชัดเจนหม้องใด ติดต่อสอบถามทักทาย เว้าจาปรึกษาลุงอุ้ยได้ ทางคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับ ทาง Facebook ลุงอุ้ยพ่อใหญ่ไทบ้านก็ได้ ทาง ไลน์ ก็ได้ครับ สะดวกทางใดเลือกได้ทางนั้นครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องให้นำแน่ ซอยกดแชร์กดไลค์เป็นแรงใจลุงอุ้ยนำครับ คลิปนี้ขอพอส่ำนี้ครับ ลุงอุ้ยกับช่องเกษตรไทบ้านขอลาไปก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลุงอุ้ยขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ